มาในส่วนของบรรยากาศนะคะของการลงทะเบียนในการขอลดและยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ เทศบาลนครหาดใหญ่ก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันขณะที่ทางเทศบาลเองก็ได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้บริการอย่างทั่วถึงค่ะ วันนี้บรรยากาศภายในเทศบาลนครหาดใหญ่ตลอดช่วงเช้าและตลอดทั้งวันก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนทยอยเดินทางมาลงทะเบียน ขอลดหรือยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้มีการจัดจุดอำนวยความสะดวก แนะนำขั้นตอน และช่วยตรวจสอบเอกสารอย่างเป็นระเบียบทำให้การลงทะเบียนนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วไม่แออัด และลดระยะเวลาในการรอคอยของประชาชนนางสาวพรทิพย์ภักดีเจริญ หัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้เทศบาลนครหาดใหญ่เปิดเผยว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการเปิดรับลงทะเบียนขอรับการลดและยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในเขตเทศบาลโดยเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทาง ได้แก่ช่องทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ และการยื่นเอกสารด้วยตนเอง ได้ที่ห้องสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยเอกสารที่ใช้นะคะ มีเพียงบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นค่ะ
นางสาวปรทิพย์เน้นย้ำว่าการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนช่องทางออนไลน์ต้องใช้ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ตามที่ระบุอยู่หลังโฉนดที่ดินไม่ใช่ชื่อของผู้มายื่นเอกสารซึ่งหลังจากสิ้นสุดระยะเวลาการลงทะเบียนเทศบาลจะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดและเอกสารและจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์และช่องทางออนไลน์ของเทศบาลจากนั้นจะจัดตั้งคณะกรรมการสำรวจความเสียหายของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อตรวจสอบสภาพความเสียหายและจัดทำรายงานเสนอไปยังคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณาการลดหย่อนภาษีขอไปครับเพื่อพิจารณาลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีต่อไปเมื่อมีการพิจารณาแล้วจะแจ้งกลับมายังเทศบาลและแจ้งผลให้กับประชาชนผู้ลงทะเบียนทราบด้านประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนเปิดเผยว่าได้ทราบข่าวการเปิดลงทะเบียนจากการประชาสัมพันธ์ของเทศบาลขั้นตอนการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวใช้เวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำอย่างทั่วถึงพร้อมแสดงความหวังว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความ เดือดร้อนภาระค่าใช้จ่ายและผลกระทบทางการเงินจากอุทกภัยได้ระดับหนึ่งครับ
ค่ะเราเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นั่นเองค่ะ เราจะมีช่องทางนะคะทั้งหมด สอง ช่องทางค่ะ ช่องทางที่ หนึ่ง เลยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกมาติดต่อที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนอาออนไลน์นะคะกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือจะต้องกรอกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ของเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่ของเจ้าของผู้ยื่น แล้วก็กรณีที่สองค่ะ คุณสามารถมายื่นนะคะ เอกสารหลักฐานค่ะ ที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของหลักฐานที่ใช้ประกอบณตอนนี้นะ เพียงแค่คุณมีในส่วนของสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของกรรมสิทธิ์ค่ะ ใบเดียวแค่นี้ค่ะ ก็สามารถมาติดต่อได้เลย ในเรื่องของข้อมูลอื่นๆเนาะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็จะคอย support ให้เพราะว่าเรามีฐานข้อมูลของผู้เสียภาษีอยู่แล้ว
ไม่ยากง่ายมากรวดเร็วบริการดี มีมีมีแน่นอนมันมัน มันเสียหายเสียหายเสียหายเยอะหาดใหญ่มันคือเสียหายไม่ใช่แต่พี่ก็ทุกที่แหละ แต่น่าจะดูเขาช่วยก็โอเคอยู่ดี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 มาก
ขณะที่นายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ที่ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ขอให้รีบมาลงทะเบียนขอลดหรือยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั้งทางออนไลน์หรือจะมายื่นเอกสารด้วยตนเองณเทศบาลนครหาดใหญ่โดยทางเทศบาลจะมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดทั้งวันจนถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ช่วยลงทะเบียนด้วยนะครับทางออนไลน์ก็ได้ทางแอปเทศบาลก็ได้นะครับทางออนไลน์ก็จะดีนะครับขอทุกคนมาลงนะครับเราจะไม่เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนะครับในที่น้ำท่วมนะครับครับขอบคุณครับช่วยๆรีบกันมานะครับภายวันที่สิบหกครับ